มู งานพระพิฆเนศโมเดิร์นสไตล์มินิมอล ท่านใดสนใจบูชาเติมพลังมู แอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้นะคะที่ @muuthailand หรือคลิกลิงก์ด้านล่างใต้ description ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับ Moon Star Tarot 911 นะคะ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะมาอ่านแบบ Random เนาะ การอ่านแบบ Random ก็เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมเนาะ ถ้าอ่านออกมาไม่ตรงยังไงก็อย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ รับไปแต่พลังงานดีๆ เท่านั้นเนาะ หัวข้อคลิปของคลิปนี้นะคะก็คือ มีคนที่แอบปลื้มคุณอยู่นะนะคะ เขาเป็นใคร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่ตามสเต็ปของเราเนาะ ก่อนจะไปดูเขาเราก็จะมาดูคุณนะ ว่าคุณเกิดธาตุราศีอะไรนะคะ ธาตุราศีลักษณะนิสัยตัวตนเนาะ คุณเกิดธาตุราศีอะไรนะคะ ธาตุราศีลักษณะนิสัยตัวตนนะ ขอดูนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงก็ไม่เป็นไรเนาะ ลองเข้าไปฟังเนื้อเรื่องกันนะ ไปรับพลังงานดีๆนะคะ รับแต่พลังงานดีๆเนาะ คุณเกิด The Moon นะคะ คนเกิดราศีมีน แฮงแมนนะ แล้วก็ Three of Pentacles นะคะ ธาตุดินพฤษภมังกรกันนะ คุณเป็นคนที่ The Moon ขึ้นมาใบแรกเลย เป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนนะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนพระจันทร์เนาะ น้ำขึ้นน้ำลงตามพระจันทร์เลยนะคะ บางวันนี่ก็คือมูดี้มาเลยนะคะ จะแปลงร่างตอนไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่คิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะ คิดวิเคราะห์แยกแยะ เป็นคนที่เรียกว่าคิดเยอะคิดแยะ คิดอะไรเป็นเหตุเป็นผล ไม่ได้เป็นคนที่คิดเยอะคิดแยะ แล้วเก็บเอาไปเครียดอะไรนะ แต่เป็นคนที่กว่าจะลงมือทำอะไรแต่ละอย่างก็คือคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก บางครั้งก็เหมือนย้ำคิดย้ำทำประมาณนั้นนะคะ บางครั้งก็ดูเหมือนไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ ปล่อยทิ้งปล่อยวาง แบบนั้นก็ได้นะคะ บางครั้งก็ดูเหมือนเนี่ยถูกพันธนาการไว้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยมันไปประมาณนั้นน่ะนะคะ เป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีนะคะ แต่กับตัวเองเนี่ยเหมือนฝุ่นเข้าตาไงก็ไม่รู้นะ กับบางครั้งกับปัญหาของตัวเอง แก้ไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่ให้คำแนะนำคนอื่นได้ดี ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดี เป็นทีมเวิร์กกับคนอื่นได้ดีนะคะ มีคนชอบทำงานกับคุณนะถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือการทำกิจกรรมอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่ คุณจะเป็นคนที่แบบร่วมงานกับคนอื่นได้ดีนะคะ ชอบแชร์ประสบการณ์ ชอบแชร์ความรู้กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยตัวตนของคุณที่อ่านได้จากไพ่เนาะ ถ้าอ่านออกมาแล้วมันไม่โอเคก็ไม่ต้องรับนะคะ ถ้ามันไม่ใช่เนาะ ทีนี้เราไปดูเขานะคะ เขาเกิดธาตุราศีอะไร ลักษณะนิสัยตัวตนเป็นยังไงนะคะ ขอดูเขาคนนั้นนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มีคอมเมนต์ดีๆ เป็นคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจส่งถึงกันนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยหรืออยู่ที่ต่างประเทศเนาะรวมถึง Super Thanks ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการสนับสนุนช่องอีกช่องทางหนึ่งนะ ขอดูเขาคนนั้นนะคะ เขาเกิดธาตุราศีอะไรลักษณะนิสัยตัวตนเป็นยังไงนะคะ เขาอาจจะเกิดราศีตุลนะคะ Justice นะ Five of Wands นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ Judgment นะคะ เขาเป็นคนที่รักความยุติธรรมค่ะ ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบนะ ไม่ชอบเอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบ ถ้าใครมาเอาเปรียบเขาเขาก็สู้นะคะ เขาก็ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบเขาหรอกนะ เพราะเขาเป็นคนที่รักความยุติธรรม ไม่ชอบทำอะไรที่มันแหกกฎนะคะทำอะไรต้องเป็นไปตามกฎกติกานะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะ เรียกว่าอะไรอะ่ะ ไม่ได้เป็นคนที่หูเบาอะ่ะ ค่ะ ไม่ได้เป็นคนหูเบา ใครจะมาพูดเป่าหูอะไรนี่คือยากหน่อย เพราะคุณไม่ได้เป็นคนที่ลำเอียงเนาะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเนาะ ใจดีนะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ชอบ ไม่น่าจะชอบหรอก เป็นคนที่เสียงดัง เสียงมีพลัง เสียงมีเสน่ห์นะคะ ประมาณว่าเวลาพูดอะไรไปอ่ะ ก็จะมีแต่คน มีคนเชื่อ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ดูแล้วน่าเชื่อถืออะไรประมาณแบบนั้นอ่ะ เรามีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเขานะคะ ตัวตนของเขาเนาะที่อ่านได้จากไพ่นะคะ ทีนี้ไปดูกันนะ เรื่องราว คนที่มาแอบชอบแอบปลื้มคุณเนี่ยคนที่มาแอบปลื้มคุณอะนะคะ มาดูอีกว่าเขานิสัยอะไรยังไงนะคะ เจอกันยังไงเนาะเขาปลื้มคุณเรื่องอะไรKnight of Coin Two of Coin Seven of Wands Page of Cup เป็นคนที่ อกหักจากคุณหรือเปล่าอ่ะ มี energy ของความเป็นเด็ก นะคะ มี energy ของความเป็นเด็ก แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์ด้วยนะคะ อาจจะมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นในเรื่องของสิ่งลี้ลับอะไรประมาณแบบนั้นนะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นคนใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ส่งมอบแต่ความรู้สึกดีๆให้กับคนอื่น ให้กับคนรอบข้างนะ แล้วก็เป็นคนที่มีความพยายามมากๆนะคะ อาจจะสร้างฐานะมาได้ด้วยของตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยจะสมหวังในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เนาะ เป็นคนที่มีความขยันอดทนด้วยนะคะ The Chariot Ten of Swords Four of Swords Nine of Cups Queen of Cups Strength ดูแล้วน่าจะเป็นคนที่ ไม่ได้อยู่ใกล้กัน เขาอาจจะเป็นคนที่ต้องได้เดินทางบ่อยๆ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรระหว่าง คุณกับเขา เขาแอบปลื้มคุณ เพราะคุณเป็นคนที่ ใจดีอ่ะ คุณเป็นคนที่ ดูเหมือน เขารู้สึกคุณมีอิทธิพลสำหรับเขาอ่ะ คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ใจดี อ่อนโยน เป็นคนที่ดูอ่อนโยนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักตัวเองเป็น ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา บางคู่นะคะ บางคนนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เคยอกหัก จากกัน เคยเสียอกเสียใจ เสียใจน้อยใจหน่อย ซึ่งกันและกันไปแล้ว แบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็ เหมือนความสัมพันธ์ มันได้พักกันไปอ่ะ มันไม่ได้ไปต่อ ตอนนี้ก็คือก็กลับมารักตัวเอง อาจจะเป็นตัวคุณที่หันกลับมารักตัวเองก็คือ เดินจากกันไปแล้วล่ะ แต่เขาก็ยังมีใจให้คุณอยู่ไง เขาก็ยังแอบปลื้มคุณอยู่อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้อีกในกรณีหนึ่งนะ แต่ถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งอ่ะ ก็เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยจะสมหวังกับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ แล้วพอมาเจอคุณอ่ะ เขาดูว่าคุณอ่ะเป็นคนที่แบบ รักตัวเองเป็น ดูแลตัวเองได้ แล้วเป็นคนใจดี เป็นคนที่เก่งคนหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่แบบมีโลกส่วนตัวของตัวเอง เป็นคนที่ดูเงียบๆ นิ่งๆ ใจดีประมาณนั้นน่ะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ไกลกันนะ มาดูต่อ The Empress Two of Cups Justice King of Wands Nine of Wands เนี่ย เขาชอบ เขาแอบรักแอบชอบเลยแหละนะคะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ อย่างที่บอกว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลสำหรับเขาอะ อิทธิพลกับหัวใจ เป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อมในสายตาของเขานะคะ คุณเป็นคนที่ perfect เป็นคนที่พร้อมสำหรับเขานะ แล้วก็เขาคิดอยากที่จะเป็นคนรัก อยากเป็นแฟน อยากเป็นคนรักของคุณประมาณนั้นน่ะนะคะ มุ่งมั่น มุ่งมั่นตั้งใจเลยแหละ มุ่งมั่นตั้งใจนะ แต่ มันมีอุปสรรคอะไรระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ เขาอยากได้รับ ความเท่าเทียม อย่างนั้นนะเพราะตัวคุณเป็น The Empress ออกมาแล้วอะ เขาอยากได้รับความเท่าเทียม เขาอยากมีอะไรที่เท่าเทียมคุณหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ ตัวเขาเองอะเป็น เราคิดว่าเขาเป็น King of Wands นะเป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ มีระบบระเบียบในชีวิตนะ ปกครองคนเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีเสน่ห์คนหนึ่งเลยแหละนะ มีเสน่ห์โรแมนติกนะคะ The Tower ขึ้นมานะ Six of Coin มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง แบบปุบปับฉับพลันอะ Ten of Coin Page of Swords Queen of Wands Five of Wands อาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ เขาคนนี้อาจจะเข้ามา ขอโอกาสจากคุณก็ได้ เขาอาจจะมาขอโอกาสจากคุณก็ได้จากความรู้สึกของเขาที่มันดูเหมือนแบบ แอบชอบแอบปลื้มแอบรักอยู่แบบเนี้ย แล้วไม่เคยได้พูดได้บอก มันเป็นความรู้สึกที่อัดอั้นอยู่ในใจแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่เขาอ่ะ โอ้ คิดอยากเป็นคนรัก คิดไปไกลเลยอยากแต่งงาน อย่างนั้นเลยนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยคือ อยากขอโอกาสจากคุณก่อน อยากขอโอกาส มันอาจจะมี อุปสรรคปัญหาระหว่างความต่างของคุณกับเขาก็ได้นะคะ ตัวคุณเองอ่ะก็เป็นคนที่ นั่นแหละมีเสน่ห์สำหรับเขามากๆเลยนะคะ ไม่รู้เจอกันที่ทำงานหรือเปล่านะคุณกับเขาอะนะคะ อาจจะเคยทำงานร่วมกันมาก่อนก็ได้นะ มีโปรเจกต์อะไรที่ได้เคยทำร่วมกันก็ได้นะคะ Knight of Cup Death นะคะ Knight of Swords Three of Cup Three of Wands เนี่ยเป็นคนที่ น่าจะเคยไปเจอกันในงานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ รู้จักกันผ่านเพื่อน แล้วมีโอกาสที่ได้เคยร่วมงานกันแบบนั้นก็ได้นะคะ เป็นคนที่ห่างไกลกันด้วยจริงๆนะ อยู่ไกลกันคนละเขตคนละภาคคนละจังหวัดนะคะ บางคนอาจจะคนละประเทศแบบนั้นก็ได้นะคะ เนี่ยแหละมันอาจจะเป็นความต่างระหว่างคุณกับเขา เขาอยาก action นะ เขาอยากเหมือนเขา มีความรู้สึกเขา เก็บความรู้สึกไว้ในใจแล้วมันยังไม่กล้าบอก ยังมีความกล้าไม่พออะไรเงี้ย แต่อยาก action นะ อยากพูดอยากบอกให้คุณได้รู้นะคะ Temperance Nine of Swords King of Coin Page of Swords มี energy ของความที่อายุน้อยกว่าคุณนะThe High Priestess The Fool เขาไม่กล้า มีความไม่มั่นใจ เพราะเขาไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงกับเขา คุณเป็นคนที่ ดูมีอำนาจมากกว่าเขาอีกอะ มันก็เลยทำให้เขาเครียด มันก็เลยทำให้เขาไม่กล้าพอ ไม่มั่นใจพอที่จะมาพูดมาบอกความรู้สึก เพราะมันมีความแตกต่างระหว่างคุณกับเขา อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของฐานะทางสังคมด้วยก็ได้นะคะ อย่างที่บอกว่าเขาอยากให้มีความเท่าเทียมอะ เขาอยากมีอะไรที่ เรียกว่ามีอะไรที่เท่าเทียมกับคุณอะแต่ณตอนนี้มันอาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ เขาเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงนะ เป็นคนที่มีความขยันเนาะที่อ่านไปเนาะเป็นคนที่มีความขยันอดทนนะคะ แล้วก็อาจจะสร้างฐานะ มาได้ด้วยของตัวของเขาเองนะแต่มันอาจจะยังไม่เท่าเทียมคุณอะ แล้วเขาก็เลย มีความรู้สึกไม่มั่นใจ นะคะ ตัวคุณเองก็ ตอนนี้นะคิดว่าคุณก็ อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองอะเป็นคนที่ มีอะไรที่พรั่งพร้อมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เลยไม่ค่อยจะสนใจ ในเรื่องความรักไหม ในเรื่องคู่ไหม มีชีวิตอิสระ มันมีความสุขมากกว่า คือคุณใช้ชีวิตแบบชิลๆชีวิตอิสระของคุณอะ แล้วก็เรียกว่ามี comfort zone ของตัวเองอะ เขาก็เลยมองว่า คุณคงไม่สนใจเรื่องความรัก คุณคงไม่อยากมีแฟนหรอก เพราะคุณใช้ชีวิตของคุณแบบนี้ดูคุณมีความสุขดี เขาก็เลยไม่กล้าที่จะล้ำเส้นประมาณนั้นนะคะ ยังไงต่อ Eight of Coin แต่เขาก็จะมุ่งมั่นนะ เขาไม่ละความพยายามนะคะ เขาก็จะแอบปลื้มคุณไปอย่างนี้ เขาก็จะแอบปลื้มแอบชอบคุณไปอย่างนี้นะคะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ มีแต่คนชื่นชอบชื่นชมคุณนั่นแหละ เขาก็รู้สึกน้อยใจตัวเองนะคะ Three of Coin อันนี้ Five of Coin นะคะ เขารู้สึกเหมือนเขา น้อยใจตัวเองอะที่ ได้แต่แอบรักแอบชอบแต่ทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้ เพราะเราคิดว่าเขาให้เกียรติคุณนะ เพราะเขาอาจจะมีอะไรที่ด้อยกว่าคุณอะเนาะNine of Coin เนี่ยคุณเป็นคนที่ มีพร้อมทุกอย่างนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองนะ Six of Cups มันทำอะไร มากไปกว่านี้ไม่ได้คุณกับเขาอาจจะเคย นั่นแหละเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ หรือไม่งั้นนะก็อาจจะเป็นความรัก ของคุณกับเขาเนี่ย อีกกรณีหนึ่งที่พูดไปอ่ะก็คือ อกหักเสียใจน้อยใจ ในความสัมพันธ์ของกันมาก่อนแล้ว แล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ ห่างๆกันไปแล้วนะคะ แล้วมันเป็นความคิดถึงอ่ะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ คิดถึงความหลังอะไรประมาณแบบนี้แต่ตอนเนี้ยเขาเห็นคุณ ใช้ชีวิตแบบมีความสุข ดูแลตัวเองได้ แล้ว มันทำให้เขารู้สึกว่า เขารู้สึกไปเอง เขาเหมือนเขาแบกรับความรู้สึกแบบนี้ไปเองคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้น เพราะดูคุณมีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Ace of Swords Knight of Wands นะคะ แต่เขาอย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนที่มีความพยายามมีความมุ่งมั่นเขายังไม่ละ ความตั้งใจของเขานะคะเขาจะพยายามต่อไปเขาจะไม่ยอม give up เนาะ เพราะเขาคิดว่ายังไงล่ะ เขายังคิดถึงคุณอยู่อะ แล้วก็ยังมองถึง อนาคต มองถึงในอนาคตอยู่อะ เหมือนเขารู้สึกว่า มันก็น่าจะเป็นไปได้สิ มันต้องเป็นไปได้สิ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันต้องเปลี่ยนแปลงได้สิ อย่างนั้นนะคะ นี่ 5 ใบสุดท้ายนะคะ เขาจะพยายามมุ่งมั่นตั้งใจนะ จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาทั้งหลายแหล่ที่เข้ามาให้ได้นะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะคะ เขาไม่ยอมแพ้เนาะ เขาจะขอเริ่มต้นใหม่ เพราะเขาชัดเจนในความรู้สึกของตัวเขาแล้วนะคะ เขาชัดเจนแล้ว แล้วเขาก็จะมาให้ความชัดเจนกับคุณ เขาจะ มั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ มาพูดมาบอกความรู้สึกกับคุณนะคะ ว่ารู้สึกอะไรยังไงนะ จะฝ่าด่านความยากเย็นอุปสรรคทั้งหลายแหละ ที่อยู่ในใจเขาเนี่ยแหละนะ จะพยายาม ทำมันให้ได้จะพยายามทำให้มันสำเร็จจนได้ประมาณนั้น แต่คงต้องใช้ความคิดหน่อยนะคะ ต้องคิดนานๆหน่อย เหมือนไม่อยากปล่อยคุณไปเนาะ เหมือนไม่อยากปล่อยคุณไปถึงแม้ว่ามันจะมีความต่าง ระหว่างคุณกับเขาก็ตามนะคะ แต่เขาจะพยายามฝ่าด่านอุปสรรคนี้ไปให้ได้เนาะ โอเค มาดู Oracle นะคะ Oracle บอกว่า โอ้อันนี้บอกว่า let your friends help you ให้เพื่อนช่วย <laughs> ให้คิดบวกเข้าไว้นะคะ แล้วก็ให้รักตัวเองก่อน คุณก็รักตัวเองดีอยู่แล้วนะคะ ดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้วเนาะ เขาอาจจะเป็น soulmate ของคุณนะ แต่ Angel บอก มันไม่ใช่อาจจะ เขาคนนี้คือ soulmate ของคุณอะ <laughs> เขาคนนี้คือ soulmate เนาะ อาจจะรู้จักกันผ่านเพื่อนจริงๆก็ได้นะคะ มีเพื่อนเป็นพ่อสื่อแม่ชักแบบนั้นก็ได้ Helpful people ให้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ เกิดอะไรจ๊ะ abundance ค่ะ นั่น yes มี confirm ด้วยนะคะ Angel มี confirm ด้วยนะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ มันจะมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตนะคะ หน้าที่การงาน การเงิน ความรักนะคะ เข้ามาพร้อมหมดเลยนะคะ แต่ยังไงต้องไปช่วยคนอื่นด้วยนะคะ ผลบุญนั่นแหละ ผลบุญจากการที่ไปช่วยคนที่เขาด้อยกว่าเรา คนที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะคะ ผลบุญนั้นแหละนะคะ จะส่งผลกลับมาให้เรา จะส่งผลดีกลับมาให้เราเนาะ มาดูอันนี้อีก อาจจะเป็นจากการที่คุณไปกราบไหว้ขอพรนะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาด้วยหรือเปล่านะ พรนั้นกำลังจะสัมฤทธิ์ผลนะคะ จะได้รับของขวัญชิ้นใหญ่นะ จะผ่านพ้นอุปสรรคนะคะ จะเป็นการเริ่มต้นอะไรบางอย่าง เริ่มต้นศึกษาอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อรับความสำเร็จนะ แต่คุณจะประสบความสำเร็จแน่ๆแหละนะ ขอเพียงอย่าปิดตาตัวเองนะ เปิดตานะคะ เปิดตาเปิดใจเนาะ positive thinking เนาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะคะ อย่าปิดหูปิดตาตัวเองเนาะ มันอาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามาก็ได้ บางทีอ่ะถ้าเราปิดหูปิดตาตัวเอง ไม่ยอมเปิดใจนะคะ อาจจะพลาดโอกาสดีๆในชีวิตก็ได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะกับคลิปนี้นะคะว่าใครที่แอบปลื้มคุณอยู่นะตอนนี้นะ เป็นคนที่มี energy ของความเป็นเด็ก อาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณ แต่ก็สลับกันได้นะคะ พลังงานสลับกันได้เป็น vice versa ระหว่างคุณกับเขานะคะ ยังไงก็ขอให้คุณที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ ได้เจอรักแท้ ได้เจอคู่แท้นะคะ เป็นความรักที่มั่นคงยืนยาวนะคะ แล้วก็ขอให้สำเร็จในทุกๆเรื่องด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Moon Star Tarot 911 ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ถ้าอยากเช็คดวงส่วนตัวก็สอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ แอดไลน์นะ Moonstar 911 นะคะแล้วสำหรับสายมูนะคะ ถ้าใครอยากเพิ่มพลังมูนะคะ อยากบูชาองค์พิฆเนศแบบสไตล์โมเดิร์นมินิมอลนะคะ ก็แอดไลน์ไปสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ที่ @muuthailand นะคะ หรือคลิกลิงก์ข้างล่างที่เราแปะลิงก์ไว้ให้ที่ description นะคะ เป็น Facebook Page เนาะ เข้าไป สอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของเรานะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ